ที่นี่ที่ไหน แล้ว เรามาทำอะไรที่นี่ เราหมดสติไปตอนไหนนะ ดูจากบรรยากาศแล้ว ที่นี่จะต้องเป็น ไม่นะ เรากำลังกินข้าวแล้วเราก็ โดนมนุษย์ต่างดาวลักตัวมาทำการทดลองเฮ้ย ใช่แน่ๆที่นี่ต้องเป็น ฐานทัพมนุษย์ต่างดาว ไม่
ไม่มี นี่ก็ไม่
หาอะไร
พยาบาล นางฟ้าในคราบพยาบาล สวมหมวกใส่ชุดขาวกระโปรงสั้นเนี่ย
พี่ว่าถ้าจะหาพยาบาล พยาบาลต้องอยู่กับคนป่วย คนป่วยก็ต้องอยู่ห้องรักษาโรคทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าจะหาพยาบาลก็ต้องไปหาที่ห้องรักษาโรคทั่วไป ใช่ไหม
นั่นแปลว่าผมต้องเป็นคนป่วยด้วยถ้าจะเจอพยาบาล
เออ
อ๋อพี่จ๊อบ
เฮ้ยอะไร อะไรเนี่ย
ไม่สบาย จู่ๆก็หมดเรี่ยวหมดแรง
ก็อยู่ดีป่วยเฉยเลย
ไอแห้งด้วยไม่น่าจะรอดแล้ว ตัวร้อน
นี่เลยนี่เลยนี่เลยป่วยกันนี่เลยนี่เลยรักษาเลย ไปเลยติดปะเนี่ย
สวัสดีครับ
ทางนี้
อ๋อสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมว่าผมไม่ไหวแล้ว
เป็นไม่ไหวแล้วเหรอคะขอกดเบอร์ไว้หรือยังคะกดคิวไว้แล้วใช่ไหม
กดแล้ว
กดแล้ว
กดตอนไหนเนี่ย
เอางั้นก็หนูเอาคิวไว้พี่ครับเอาไว้พี่งั้นเดี๋ยว ไหวไหมคะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเข้าพบแพทย์เลยนะคะเอาพี่เป้าคนไข้ไม่ไหวค่ะเข้าพบแพทย์เลยค่ะ เขาบอกไม่ต้องวัดความดัน
ฮะ
น้องน้องเชิญเลยลูกเดินไหวไหมคะเดินไหวไหม
หมอผมไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ
หมอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ไหวแล้วฮะไม่ไหวแล้วฮะเพื่อนผมครับไม่ทราบครับเป็นไรไม่รู้ครับนี่ครับนี่ครับ
ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ อืม
รักษาเลยครับผมว่าต้องรักษาแล้วฮะมาฮะคนละไม้คนละมือนะครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
อ๋อความดันก็ดีค่ะไม่เป็นไรค่ะ เป็นตัวร้อนมากี่วันแล้วป่ะคะ
อันนี้ต้องใช้ยังไงครับ
เมื่อกี้แหละครับจู่ๆก็เป็น
เหรอแล้วเมื่อเช้าทานข้าวมาหรือเปล่า
ครับ
อืม มีไอมีน้ำมูกไหม
ไอ้ <coughs> น้ำมูกกำลังจะมาครับนี่มานี่ครับ
อ๋อ
อันนี้โรคติดต่อป่ะครับ
อืม อืมไม่หรอกค่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะ
เฮ้ย เป็นไงครับ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับหมอครับได้ยินไหมครับ
หายใจลึกๆเลยค่ะหายใจลึกๆค่ะ
ได้ยินไหมครับ ชัดไหมครับ
อ่า ไหนลองอ้าปากนะคะดูคอที่คอแดง
เอาปากเอาปาก
พี่จ๊อบผมเริ่มกลัวแล้ว
เปล่าคออักเสบหรือเปล่า
เฮ้ยอย่ามาใกล้เนี่ย
อันนี้อะไรครับ
ไหนอ้าปากค่ะดูอ้าปากนิดนึงอ้า
เอาปาก
ไม่
ปากค่ะไม่เป็นไรค่ะอ้าปากนิดนึง
เป็นไร
เยอะเยอะ
อ่าค่ะ
ผมว่าผมดีขึ้นนิดนึงแล้ว
ไอ้
อ้าว อ้าว
อากาศข้างในห้องนี้มันสดชื่นนะครับ
เอามันดีได้ไง
อืม
ไม่รู้เหมือนกันครับเหมือนตอนที่เป็นเลยครับตอนเป็นจู่ๆก็เป็น
อืมค่ะ
ตอนหายจู่ๆก็หายครับ
เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมเนี่ยเออสงสัยต้องเจาะเลือดดูนิดนึงแล้วนะ
ไม่เคยเลยครับ ต้องเจาะเลือดด้วยครับ
ว่ามีน้ำตาลต่ำหรือเปล่า
เจาะดีกว่าครับเจาะคือตอนแรกสภาพไม่ไหวเลยครับคุณหมอครับ
อืม
แล้วพี่จ๊อบก็อย่าพูดไป
เฮ้ย
ผมแข็งแรงครับสบายดีครับ
เจาะดูก่อน
ผมแกล้งไงพี่เมื่อกี้ ก็พี่ต๊อบบอกว่า
เอ้า
อยากเจอพยาบาลสวยๆใช่ไหม เราก็ต้องป่วยจะได้เจอพยาบาล ผมก็เลยป่วยเลย
เอ้า
อยากเจอพยาบาลไง
คือแกล้งป่วย
ทีนี้อยู่กับคุณหมอแล้วด้วย ไม่เจอพยาบาลเจอคุณหมอด้วยใหญ่เลย
โอ้
<laughs>
โอ้เมื่อกี้แกล้งป่วยหมดเลย
ครับ
อู้ตายเลยอย่างนี้ตายเลย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษครับ
เอาไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
<laughs>
อะไรคะ
คุณหมออารมณ์ดีนะครับ
เป็นอะไรคะ
ครับ อันนี้รักษาโรคทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
แหมสบายแล้ว
<laughs> งั้นผมถามข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาโรคทั่วไปของพนักงานกฟผเลยได้ไหมครับ
เอาได้ค่ะอยากจะทราบข้อมูลอะไร
<laughs>
ทีนี้ผมสงสัยว่าถ้าอยากจะรู้เกี่ยวกับหน่วยงานทางการแพทย์ของเราเนี่ยครับ
ต้องถามใครก่อน
ต้องถาม ใคร
ถามใคร
ก็ต้องถามผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์และอนามัย
ผู้
คน
ค่ะ
อำนวยการฝ่าย
ไหนครับ
คนไหนครับอยู่ไหนครับ
ค่ะ ก็หมอเองอะค่ะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์และอนามัยชื่อแพทย์หญิงวิภารัตนชัยวงศ์ค่ะ
ชัดไหม
ครับแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ใช้วิธีนี้เข้ามาแต่ไหนๆก็เข้ามาแล้ว
ค่ะ
ให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าฝ่ายแพทย์และอนามัยเนี่ยครับทำงานอะไรยังไงกันบ้างครับ
ก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบของฝ่ายแพทย์และอนามัยนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ด้าน ด้านแรกก็คือในเรื่องของการตรวจรักษานั่นก็คือการดูแลคนป่วย
ครับ
นะคะพนักงานที่เจ็บป่วยนะคะด้านที่2ก็คือในด้านของการป้องกันสุขภาพ
ครับ
ก็คือการตรวจสุขภาพประจำปี
ครับ
นะคะด้านที่3ก็คือการส่งเสริมสุขภาพนั่นก็คือแนะนำเป็นวิทยากรจัดอบรมด้านสุขภาพให้กับพนักงาน
ครับ
และด้านที่4ก็คือการดูแลด้านของอนามัยสิ่งแวดล้อมพนักงานเนี่ยสุขภาพจะดีก็ต้องสิ่งแวดล้อมต้องดีด้วย
อ๋อ
อื
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของฝ่ายแพทย์เราก็คือจะดูแลทั้งหมด4ด้าน
ม
ครับผม
อ๋อนี่คือกว้างๆเอ๊ะแล้วในส่วนที่ผมอยู่ตรงเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นด้านแรกก็คือด้านของการตรวจ
มัน
รักษา
รักษาคือกรณีที่พนักงานเจ็บป่วยหรือครอบครัวหรือชุมชนแถวนี้
อืม
ป่วยก็สามารถที่จะเข้ามารักษาได้ที่นี่
อ๋อเหรอครับคือไม่ต้องเป็นพนักงานกฟผก็ฟรีไหมครับอย่างนี้
นะคะ ก็ได้ อ๋อเราจะคิดราคาเหมือนราชการนะคะของเรา
อ๋
อืมครับ
ค่ะ
อ
คือชุมชนแถวนี้ก็มาใช้บริการได้
แล้วมีมาเยอะไหมครับ
ค่ะ ก็เยอะค่ะก็มีมาเยอะค่ะ
มีทั้งคนในและก็คนนอกด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เต็มใจให้บริการ
ใช่ค่ะค่ะ
ครับ
เออ
ทีนี้ในส่วนของตรวจรักษาโรคเราเนี่ย <coughs> เราก็จะมีการตรวจรักษาทั้งโรคทั่วไปแล้วก็โรคเฉพาะทางอย่างเช่นโรคหัวใจโรคหูคอจมูก
อืมครับ ครับ
โรคทางตา โรคทางอายุรกรรม
ครับ
พวกนี้ค่ะ
ครับ จริงๆผมก็เป็นโรคหัวใจอยู่ครับไม่ได้บอกใครใน OPD card ก็ไม่ได้เขียนไว้ครับเพราะว่าเป็นโรคหัวใจไม่มีใครดูแลคุณหมอช่วยได้ไหมครับ
ค่ะ อืม อืมสงสัยต้องให้เพื่อนช่วยแล้วมั้ง
โอ้โหไม่เอาละครับไม่ไหวฮะ โอ้โห
เมื่อกี้ผมแซวเล่นนะครับ
<laughs>
แล้วที่อย่างนี้สมมติว่าจริงๆแล้วเนี่ย การแกล้งป่วยเข้ามาอย่างเงี้ยไม่ควรนะครับจริงๆมันมีขั้นตอนของมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังจะ
แต่ว่า
ใช่
ถามอีกเหรอคำถามเนี่ยฮะ
อ่า <laughs> แต่เราคือด้านหน้าก็จะมีแจ้งรายละเอียดไว้ใช่ไหมครับว่าถ้าจะเข้ามา
<laughs> ใช่ค่ะค่ะ
แล้วมีขั้นตอน1 2 3 4ยังไง
ค่ะก็คือจะมีการกดบัตรคิว
ครับ
ก่อนนะคะแล้วก็จะมีการวัดความดันแล้วก็จะมีการซักประวัติว่าความเป็นมาเป็นอะไรยังไงนะคะ
ครับ อืมครับ
หลังจากนั้นพยาบาลก็จะส่งเข้าแพทย์เข้าพบแพทย์แต่ละห้องหลังจากที่แพทย์ตรวจแล้วนะคะถ้าเกิดว่าจะต้องส่งต่อเราก็จะมีแผนกซึ่งจะเจาะเลือด
อ๋อ ครับ ครับ เจาะเลือด
นะคะในการวินิจฉัย
ครับ
มีแผนกเอ็กซเรย์ในการเอ็กซเรย์ปอดหรือเอ็กซเรย์ส่วนต่างๆของร่างกาย
ครับ
นะคะแล้วก็มีแผนกกายภาพบำบัด ในกรณีที่มีการเจ็บป่วยแล้วจะต้องมีกายภาพบำบัดฟื้นฟู
อืม
ครับ
นะคะเราก็จะมีแผนกพวกนี้อยู่ด้วย
สมมุตินะครับสมมุติว่าอาการเกินกว่าที่ในส่วนของเราจะรักษาได้เรามี connection กับโรงพยาบาลที่ใหญ่ๆอยู่ข้างนอกไหมครับ
ค่ะมีค่ะก็คือเนื่องจากว่าเราเฉพาะผู้ป่วยนอก
ครับ
ในกรณีที่จะต้องส่งต่อเราก็จะมี connection อยู่กับทางโรงพยาบาลรามา
ครับ
โรงพยาบาลวชิระแล้วก็โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
อืม
นะคะซึ่งเราสามารถส่งต่อได้รวดเร็ว นะคะ
มั่นใจได้ครับที่นี่โอเคโอเคงั้นผมรบกวนเวลาแค่นี้นะครับถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวจะมาถามใหม่
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะคร
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่างมีหน้ามาว่าใคร อยู่เนี่ย เพียบ
หรือว่าเราตายแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋า ขังโปยขอโทษ ชีวิตนี้ขังโปยยังไม่ทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้กับโลกนี้เลย นี่สินะ สิ่งที่เรียกว่าพลังงานวิญญาณ มันช่างแปลกจริงๆเลย ไม่เหมือนที่คิดไว้ ทำไมตัวเรามันไม่ใสเหมือนแคสเปอร์นะ
สวัสดีครับ ฟื้นแล้วเหรอครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
พี่มองเห็นผมด้วยเหรอ หรือว่า พี่เป็นผี เฮ้ย
น้องครับใจเย็นๆครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับน้องครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นครับ
ผี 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 เฮ้ยอย่ามาจับผม
ใจเย็นๆครับ
โอ้ยมือเย็นเชียวเป็นผีปะเนี่ย
น้องใจเย็นๆนะครับ
ผีแน่นอนเลยไม่เอากลัวพี่อย่าเข้ามาพี่ไปเลยไม่เอาเฮ้ยไม่เอาไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับน้อง
ไม่เจอ
ก็บอกแล้วให้ไปหาที่อื่น
มันน่าจะมีไงพี่
ก็มันไม่มีไง
ก็มันควรจะมีไง
ไม่มีไม่เป็นไรโดนด่าอีก
เสียงคุ้นมากคุ้นมาก ใช่เสียงพี่ตุ๋ยป่ะพี่
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
แต่พี่ว่า เราลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า
ลืมอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ข้าง จะกินอะไรก็ไปสั่งใช่น้อง วันนี้พี่เลี้ยงเอง
ของผมมีข้าวไข่เจียวกับเศษผัก
ถูกต้องครับ
โรยพริกไทยฟรีเยอะ
ถูกต้อง ทำไม
ๆของพี่หมดเลยที่เหลือ
อ้าว